คันว่าลงมือนึงก็ลงอีกมือนึง
มึงอย่าจมหลาย
ว่าเจ้าแม่มันจะไหนกูบอกว่าให้พากูมาบ้านเชียงยืนมึงพากูนึกไปตายยังก็เพื่อเชียงยืนสารคามพุ่น
เอามันยื่นคือกันบ่บัดนี้เอา
อันนี้เชียงยืนอุดรมาเป็นเชียงยืนสารคามบักสะดาน โพดโพดสบายคันบอกจะได้เถียงมากูจะฟาดใส่กกหูจักบาทสำเร็จจะสามารถเถียงกูกูเป็นเมียมึงเนี่ยกูว่าเป็นแม่มึงเนี่ย โพดโพดสบายแม่มึงน่ะเลี้ยงมึงแต่มึงหอดมือไงเด้กูนี่เป็นสิเลี้ยงมึงหอดมือตายบักสันดาน
เท่าจมเท่าจมมันหอดแล้วตัวเลย
โพดโพดสบาย เห็นว่าน่ะเพิ่นว่านางถาเบิ้งว่าสันจ้างเนี่ยจ้างถ้าปีกายเพิ่นได้บ่เป็นจ้างว่าหลบก้อนนี่เด้ ผู้นางเบิ้งก็ยสนางคักนางแน่เลยครับมึงของเจ้าของกูทางล่างนี่ล่ะ
ไอ้หยังมันมันเปียงมาแล้ว
ข้ามันจืดมันอื่นมันเฮือนขึ้นมานั่นน่ะ อะเป้าลำลำแล้วสิเป้า
งับไปงับไป งับไปอีก พุ่นน่ะ ใกล้ๆโลกเกพุ่นน่ะ เฝ้าขึ้นหยังมันมีแต่จม
เจ้าพาบาเจ้าพาบา
เอา แม่นหยังแม่นหยังละนิ้ว
งิ้วกำลังสิเล่นละครลิงมาจะใส่อ่ะ
โอ้ ย บ่แม่นเล่นละครลิงเขาสิล่ำเขาสิล่ำ
อ่า
เขาสิล่ำ แม่นหยัง
ล่ำจะไหนงิ้วกำลังสิเล่นอ่ะ
เออใจเย็นๆให้หมอลำเล่นก่อนนิ้วก็จังคอยเล่น
เอางิ้วเล่นกองจะงิ้วมากอง
พอใจเต็มคือเขาเบิ่งนางทาเขา นางทาให้เขาเล่นสักก่อน
เอาละเป็นนี่อย่างบัดนี้
อ่า
ฮะ
ไล่แล้วเนี่ย
งิ้ว เอาเนี่ยคุณพ่อเจ้าภาพค่ะคุณแม่เจ้าภาพค่ะไม่ฉันนิทานถามเนี่ยค่ะ
แม่นหยัง
ค่ะ
ผู้ใดพาว่าเอานิ้วกับหมอลำมาใส่กันมาสิบ่ยองกันขึ้นจังหมากัดไก่นี่ตี
ว่าเป็นหยังดอกลาพอนี่มักงิ้ว แต่ว่าแม่นี่มักหมอลำ
เอามากับเป็นอย่างคือว่าจ้างมาใส่กันคนละมือเป็นอย่างคือว่าต้องเอามาเรียนพร้อมกันงั้นกันใส่กันมือเดียวจังสี
มือนี้เป็นมือสันวันดี
เออ เอางิ้วเล่นกองมางิ้วมากองงิ้วเล่นกองงิ้วเล่นกอง
มือนี้อมิตาโต
เป็นบ้าตี
เปิด
หยุด สิมาเล่นก้อนแต่จังไหนหมอรับจ้างมาถ้าปีกายนี่งิ้วหัวขาจ้างหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่
เอามากองเจ้าภาพไป
ก็ใจเย็นๆใจเย็นๆให้เขาเรียนก่อน
เว้ย ล่ำ
พอใจเต็ม
เอ้ย
ข้าวล่ำเร็ว
มา
ใจเย็น
มาเรียนใกล้ยิ้วบกรุ่นสิว่าเขาดังกูที่บ้าน
ๆนั่งท่านั่งท่า
มาสั่งงิ้วงิ้วนั่งเบิ่งเนาะ
เออนั่ง
โอ้ยพ่อแม่เอ้ย
พ่อกับแม่มึงตายเดี๋ยวมึงจะเงินหาพ่อหาแม่
เอาอีห่านี่แม่กูล้ำพ่อกับแม่กูว่าท่านนี่ตายวะ
รับมึงก็รับไปหลบเปียเป็นคลองเป็นห้องไปหลบเปียมือหาพ่อหาแม่หาสมมาอย่าง
เอาวะล่ำพอกันล้ำมาสิละ โอ้ยพ่อแม่เอ้ยเกิดมาทุกข์ยากให้ปากกำกินมันหมกท่านบ่กินหมกมันปากบ่ดำพ่อป่านนี้
โอ้ยคือว่าไปกินขี่แทนหมาขี่เฮียนแน่ เกิดเป็นไส้แท้ๆตายแท้บักฮาตำ
เอาอีห่ามึงนี่มาอยู่ซื่อๆเนี่ยจะได้บอกกูไปกินฉี่
กูสูน
โอ้ยพ่อแม่เอ้ย
เกินอีกแล้ว
เกิดมาทุกข์ยากให้ปากกำกินมันหมกขั้นบ่กินหมกมันปากบ่ดำพ่อป่านนี้ โอ้
สร้างว่าไปกินขี่นะหมาขี้เหี้ยนแน่ หมอลำลงกล่องลำอยู่กล่องเก่า
มึงเห็นว่ามึงเห็นว่ามึงเห็นว่ามึงจะได้ให้งิ้วสอนบักสันดาน กูบอกแล้วเสียหน้าเสียตากูจะไหน รับขึ้นคำเดียวให้งิ้วสอน อีปอบนี่ก็พออยู่ซื่อๆมาสลอเลี้ยงของผู้อื่น
เอาว่าว่าได้กล่องลำอ่ะ
งิ้วก็อยู่ส่วนงิ้ว หมอลำก็อยู่ส่วนหมอลำอย่าสมัครก้าวลำกันเข้าใจว่า
เออบอกมันนะ โอ้ยชีวิตแสนชอกช้ำเกิดมากำดำปานกา
ตั้งแต่มาก็ยังไข่กว่ามึงตั้งหลายเท่า
หยุดอย่าที่มาหาเบาแนวบ่ดีซาชัว
ไผได้มึงเป็นผัวบักโตดำขี่หนีบ่มีขี่สิกีจึ๊
บ้ากูที่จกเงาลิ้นอีหานี่สาบ่
มึงเก่งกินยาลีล่อเฝ้ามาจกเดี๋ยวนี้
อยู่ดีๆบ่เป็นบ่รอคิวมึงก่อนอีหา
เรื่องนี้ยังกู
ไม่หยังละลางิ้ว
เห็นว่าเขาหัวขวัญน่ะ
เจ้าภาพ
ไม่หยัง
หมอลำก็ลำลงแค่นิ้วบ่ลังเลยไกลเลงบ่
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใจเย็นเย็นลาใจเย็นเย็น
อืม
ให้เขาล่ำไปเรื่อยๆสักวัน
หมอลำก็
พอใจเย็นพอใจเย็น
เก่งแค่
มึงไหนเงี้ยกูบอกไป
อ่า
มึงไหนเงี้ยกูบอกแค่กระหมอมึงไปอีเงี้ยว
อ่า
บอกว่างิ้วก็อยู่ส่วนงิ้ว หมอลำก็อยู่ส่วนหมอลำฮอดย่ามเล่นเขาเสื่อนมาเล่นอันนี้ให้หมอลำเล่นก่อนให้มันแล้วมันทัวสะก่อน
ฮ่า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 
เออ อยู่ดีๆบ่เป็นบ่รอคิวมึงก่อนอีหา
ฮ่า หมอลำลงกองลำอีกแล้ว เรื่องอะไรกูสิถามมาเมื่อกี้ตับ
หมอลำ
แม่นหยัง
ล่ำเรื่องเก่าก่อนเด้อเรื่องก้องเขาน้อยขาแม่ เรื่องนี้แม่มัก
ล่ำเลียงหยังเขากสิล่ำยะสะเป้ามาโอนอัวคุณแม่เจ้าภาพก็อยู่ส่วนตรงควรส่วนคุณแม่เจ้าภาพ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวนี้หมอลำกำลังสุดบ้า
เดี๋ยวคน
กูคือศูนย์ตึงๆขาอีห้าสะบอกหือ
โอ้ย มึงอยากตายข้ามือหรือตีนก็ร้องได้มึงเห็นกูตีนอยู่บ่นี่
อีจังไรอีผีบ้า
บักหน้าหมาบักซาดสัว
ว้า
เป็นไง
หมอลำพี่กันแล้ว ลำใคร
มันเป็นจังไหน
หนีฝากมาเนี่ยนะ
มันเป็นจังไหนมันคือโอนอัวคักแท้
ซีสตา
ฮะ
ซอยอย
นอนตายอยู่ซื่อเหม็นนอนตายฮอดย่ำเล่นเขาสิให้มาเล่น ลูกอียิว
ขอโทษนะลูกอีหมอลำ
นอนตายอยู่หันน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เข้าใจปะ
ฮ่าฮ่า
เย็ดแม่มึง เว้ย
ใจเย็นๆให้เขาล่ำจบเรื่องสะก่อนนอนทา
ยอดมึงทีละเขาจะหัวรอยอได้เด้อ
ยังอีกบัดนี้
ลั่นสอดอยู่บับบับนี่อีจังไรอีผีบ้า
บักหน้าหมาบักซาซัว
เป็นอะไรก็เป็นพวกกูที่ขาอีนี่อีผีบ้าอีหาต่ำกว่านา ถ้ามึงเก่งมึงล่ำเองผู้เดียวเลยล่ำสอดควบกูมาครับ ล่ำเองเลยมึงกับกูถ่ากันแต่มือนี่อีสันดานอีหน้าหมาอีสัตว์ทัว
ได้
สอดควบกูอยู่บับบับล่ำขึ้นก่อนไหนอ่ะ
ได้
เจ้า
เอ้าเอ้า เอ้า แม่มึงตายแต่มึงจะมาเล่นธรณีกันแสง
อีเป็นตะมึงอะบอก
มึงเล่นเพ่มยั่วยวนยั่วสวัสดใส่กูคุณเปียง โพดโทษซะเว้ย
หมอลำ
เนี่ย
ลำเรื่องกองเขาหน่อยขาแม่เด้อ
นี่ยังก่อ
เอาอันนั้นมาดมเนี่ย
กองเขาหน่อยขาแม่แม่มา
ว่าเอาแบบนี้เอาแบบ
เอามันจะมากองเขาน้อยขาแม่ได้จังได้ กองเขาน้อยขาแม่มันต้องเป็นหมอลำมูหมอลำเรือง มีหลายผู้หลายคนนะนี่เดี๋ยวนี้ฉันยังหัวเดียวกับเทียมรีบผัวกันนี้แล้วมันจะมันเอาเสียสลำรองได้บ่ลำซิ่งก็ได้เลย
โอ้จะเป็นบ่มี นี่อย่าง
บ่ได้ท่านบ่กองเขาหน่อยขาแม่บ่จ่ายเงิน
เอา
หักเงินอีกครับ
ว่าอยู่นี่เจ้าภาพอยากฟังกองเขาน้อยขาแม่
แม่น
อืม ตายแล้ววันนี้บักเปียนั่นกันนี้จากกูแล้ววันนี้ <laughs> งิ้ว งิ้วเอ้าได้เวลาเล่นแล้วลุก ลุกขึ้นเลยมา
เบิกซา
หยุด เดี๋ยว จะสะเฝ้าเปิดสารเปิดสารอย่างกระสร้างอย่าเฝ้าเปิดเอาจังสี่มารับเป็นมูเลยมารับน้ำกันเร็วๆให้มันแล้วทัว
ชี้สวดตาหมอลำอยู่ส่วนหมอลำอยู่อยู่ส่วนอยู่นะ โกงกังกันนะ
คือจังสี่ดอกงิ้ว
นี่นะ
ฮ่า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 
เดี๋ยวนี้เจ้าภาพอยากฟังรับเป็นเรื่องเขามารับสกันเงินค่าจ้างขอเจียเจ้าเลย ขอเจียตะคาน้ำมันเมียบ้าน
แบ่งกังเลย
แบ่งกลางเลย
<laughs> นาสงนาสงนาสง
สิพาลำเลียงก้อนเขาหน่อยขาแม่เอาสิเอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้นมันเป็นข้วยนี่น่ะ
เอาเพื่อกินโค
แมน
คออ่อนก็แพ้ไปอีฮานี่ข้อแข็งปักคัก
มันเป็นข้วยแม่ลาเร็วๆนิ้ว เป็นเลย
โอเคโอเคเอาเลยนะเอาเลย ให้งานพอมันแล้วเด้อ
แม่
เธอ
มาคือแต่บัด
แกมันกลับบ้านเด้อกูบ่รับผิดชอบ
ปาดหีข้วยตัวนี้
บ่กูบ่ไปส่ง เมาคือกันอยู่
เอา ข้วยตดก็ได้ที่บัน คือแล้วบัดนี้คือแล้วเอาเล่นบ่พ่อเจ้าภาพ
เอาเลย
เข้าเรื่องเข้าเล่าเล่นบ่
เอาเรื่องเลย
ก้องเขาน้อยขาแม่มันบ่
แมน
เอาละ ข้าพเจ้าเองคือมีน้ำแล้วว่าซื้อว่าบักทอง บักทองตอนนี้ตะเวนสวยเพ่นง่ายสีตะเวนอยู่เครื่องหัวแล้ว
ตาพอทักหากู ปกติจะมาทัก
อีแม่ก็จะเป็นน้ำมาส่งเขา
ปกติเวลา
และเจ้าบัก
หมอลำ ขาแม่เด้อ ขาแม่
ก็อยู่เฮีย
จ้าขากสิขานี่แหละแม่เจ้าภาพนางอยู่ซื่อเดี๋ยวนี้เขาก็สิเข่าเรื่องเด้ฮอดย่ามขานี่บักท่องลูกนี่ขาแม่นี่เดี๋ยวจะเรื่องกับเข่าเรื่อง
ขากูแล้ว
จ้าจ้าจ้า
ขากูแล้ว
ป้าอีแม่มาส่งเขาจะได้มานานมาส่งให้ส่งขาตาแถมันมันสั่งศาสตร์อีหยังเดี๋ยวนี้
เอาเลยล่ะ
มาไถหน้าตะเวนเท่าเท่าสวยฮอดบ้านนี่บ่ทันได้มาอยู่
เอาเลยเอาเรื่อง
บ่รู้ว่ามันทำการนี่หยังอยู่
เนี่ย แม่นางเหยปี ข้าตามหาเจ้ามาร้อยยุทธภพแล้ว มาเจ้าเจ้าต้องตายด้วยน้ำมือของข้าไอ้เสียวะ
หยุด
ฮะ
หยุด
ฮะ
ขาแม่เด้อ ขาแม่
ขากสิขานี่ล่ะฮอดย่ำขาเขาสิขาเองอยู่ซื่อๆถ้าฟังมีหน้าที่ฟังนั่งฟังอย่างเดียว
ฮะเหยปี เจ้ายอมตายซะโดยดีข้าตามหาเจ้ามาจนเจอแล้ว
หยุด
เนี่ยกากาไปเนี่ยเขาต้องเก็บบัตรเนี่ยมันสามารถ
หยุดซะก่อน มึงสิไปตามหาผู้ใดมึงสิไปฆ่าผู้ใดกูถามแน่
แต่ว่าแต่ว่าตีแต่เขาหรอก
เดี๋ยวนี้นี่ให้มึงเป็นแม่แหมก้องเขาน้อยขาแม่มึงเป็นแม่อันนี้เป็นลูก
ตีสอง
หอดเวลาแล้วแม่มาส่งเขาลูกซ่าลูกโมโหโกธา
ฝนตกอะไรหรือเปล่า
ฟาดแต้งงต่อตายปุ๊บจบรับเงินกลับบ้าน เข้าใจไป
ที่สวดตาเลี้ยงกองของไอ้วัวมาเลยซ้อมมา
ขอทิชชู่ท่าหน่อย
ว่าซ้อมไหปีมาก็ต้องตายด้วยดาบของข้าเอาฮ่า
หยุด ย่าเฝ้า ย่างไปหันแล้วก็พายกองเขาตอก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 ออกมา มานางลงนี่ลูกศูนย์เขาจะได้ขาแม่ยะสะเผามากวนเข้าใจไป เข้าใจไป เข้าใจที่บอกไปนี่ โอเคไปเออ
ขาแม่เด้อ
ฮะ
ขาแม่
ขาแม่ ขาแม่เลยตี
โอ้ยมันบอกว่าสิเปียกยอดอ่ะ
ขาแม่เลย
มันเป็นหยังมันเป็นหยังคือโพดคือโพกคักแท้เฮ้อ
อันไปอันนั้นน่ะนะงบกับบ่มีบ่เห็นสิตาย
ตายลงขีดตมอยู่หันน่ะ